วันนี้จะพาทุกคนขึ้นเหนือเจ้า อันยอง โอ้ยมักภาษาเหนือเด้แต่ว่าหากบอกบ่เป็นเลยจักคำกลับมาเว้าอีสานคือเก่านี่แหละเนาะซุมเจ้า มื้อนี้สิพาทุกคนเฮ็ดน้ำเงี้ยวจ้า
อันยองค่ะ มื้อนี้ได้ฤกษ์เฮ็ดขนมจีนน้ำเงี้ยวแล้ว แต่ว่านี่ก่อนอื่น ค่อยสั่งขนมจีน เอ้ย ค่อยสั่งน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวของแม่น้อยมา เออ หนึ่งเซตเขาก็จะให้ นี่ เขาเรียกอะไร เอ่อ ดอกงิ้วเหรอ หนึ่งเซตเขาก็จะให้ดอกงิ้วมาแล้วก็ให้ถั่วเน่ามา เฮาไปเฮ็ดขนมจีนน้ำเงี้ยวกันจ้า ไป
ขั้นตอนแรกข่อยก็สิเอาดอกงิ้วมาแช่น้ำไว้ก่อนเด้อซุมเจ้าเพราะว่าดอกงิ้วมันแข็งซะเหลือเกินอาจจะใช้ระยะเวลาในการแช่อยู่ มาต้มน้ำซุปกันจ้าเป็นสิใส่ซี่โครงหมูที่เอาไปต้มมาก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อล้างความคาวมันออกเบนบ่มีหัวหอมใหญ่เบนสิใส่หัวไชเท้าเด้อมื้อนี้ตามด้วยรากผักชีเฮาทุบแหน่จักหน่อย เกลือหนึ่งช้อน ขาดบ่ได้เลยก็แม่นต้นหอมผักชีนี่ล่ะบ่ว่าสิเอาไปโรยหน้าหรือโรยในน้ำซุปหั่นไว้เลยจ้ะหั่นหลายๆต้นหอมผักชีนี่เป็นอีหยังที่มักแฮงน้ำเงี้ยวนี่ขาดบ่ได้เลยก็คือแม่นมะเขือเทศนี่ล่ะข่อยเอิ้นมะเขือเคียเบนสิผ่าครึ่งจ้า แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งผู้ใหญ่บ้านครึ่งหนึ่งอบตครึ่งหนึ่งเข้าวัดหาลอยแม่นเพลงไอสติ๊กอยู่บ่ฮึขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งก็แม่นเลือดนี่ล่ะซุมเจ้าข่อยว่าคันบ่มีเลือดนี่สิบ่เป็นน้ำเงี้ยวเด้อข่อยว่า มื้อนี้เบนใส่เลือดทั้งเบิดสองก้อนจ้า มื้อนี้บ่มีหมูสับเด้อจ้าสิใส่แค่เลือดกับตีนไก่ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วไปเบิ่งน้ำซุปกัน เป็นฟองนี่ตักถิ่มน้ำซุปสิได้ใส มาจัดการกับถั่วเน่ากันเบนเอาไปย่างไฟนิดนึงเกือบไหม้พอเกือบละไหม้เรียบร้อยแล้วมาผัดพริกแกงกัน เทน้ำมันลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกแกงเบนสิใส่พริกแกงลงไปครึ่งถุงผัดผัดผัดให้มันหอม ตามด้วยถั่วเน่าเฮานี่ละเอามาผัดให้เข้ากันให้มันหอมๆโลด เบนบ่มีหมูสับเด้อเบนก็สิผัดแค่เครื่องแกงกับถั่วเน่านี่ล่ะลงไปในน้ำซุป พอเครื่องแกงเขาแตกมันเรียบร้อยเขาก็ไปเทบึ้มลงน้ำซุปโลด บอกว่าเครื่องแกงเขาเจ้าหอมหอมต้มไปจะข้าวน้ำแดงอ่องตองใส่มะเขือเคียลงไป ขั้นตอนนี้เตรียมเครื่องอีหยังไว้ก็เทลงไปให้มันเบิดดอกงิ้วเอยเลือดเอยที่ขาดบ่ได้เลยก็คือตีนไก่ซุมเจ้า อันนี้เป็นต้มจนเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะ คือเอาเข้าไปในปากแล้วลูดออกมาได้เลย คนให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อยวิธีปรุงก็ปรุงบ่หลายจ้า เบนสิใส่น้ำตาลลงไปทั้งเบิดประมาณสามช้อนเฮ็ดผิดสูตรทางเหนือก็ขอสมมาเด้อเจ้า ว่ารสชาติที่เบนเฮ็ดมันได้บ่เบนจะบอกว่ามันเหมือนเลย เบนใส่ผงปรุงรสลงไปน้ำนิดนึง ก็ใส่น้ำปลาลงไปให้มันมีรสชาตินัวๆแล้วก็พอเลยจ้ะ ปล่อยให้มันเดือดแบบนี้เลยชุมเจ้า อืมจะบอกว่าหอมมากได้เวลาเสิร์ฟแล้วจ้า ตักลงไปเลยตักลงไปหลายๆเอาตีนหลายๆเลือดหลายๆต้นหอมผักชีห้ามขาด กระเทียมเจียวหอมเจียว อืมหมักนาวตามสิบอกว่าซ้ำนี่แซ่บแล้วจ้า อีพ่อมาฮอดก็เสิร์ฟทั้งข้าวผัดเสิร์ฟทั้งขนมจีนน้ำเงี้ยวถามว่าอีพ่อกินเป็นบ่กินเป็นว่าซั่นเอากึบก่อนจักบาทกึบแล้วแล้วกินต่อพี่น้อง กินขนมจีนน้ำเงี้ยวกับข้าวผัดนี่เป็นจั่งใดอีแม่บอกว่าอีพ่อหิวข้าวแต่เว็นๆแล้วว่าซั่นอุ้ยเว้าบาปเว้าเวรมื้อนี้อยู่บ้านอากาศหนาวจ้าหนาวเบิดมื้อลมพัดซวยๆอยู่ซดขนมจีนน้ำเงี้ยวฮ้อนๆบัดทีนี้อุ้ยมันเข้ากันเด้อสิบอกว่าเบนกินไปแล้วถ้วยหนึ่งก่อนหน้านี้เห็นอีพ่อกินเป็นตาแซ่บก็เลยไปตักมากินอีกถ้วยหนึ่งมื้อนี้ข่อยกินขนมจีนอยู่เบิดมื้อสมข่อยอยากอยู่ดอกซุมเจ้าข่อยเบิดหลายแฮงมื้อนี้กินสองถ้วยสามถ้วยข่อยก็บ่แล้วตีนไก่ก็คือละลายในปากแซ่บเลือดไก่ก็เต็มปากเต็มคำมื้อนี้เอามาอ้างซุมเจ้าส่ำนี้ละเด้อขอตัวไปก่อนจ้า อันยอง